สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทาง GodMovie Channel ได้นำหนังมานำเสนอนะครับ แต่ก่อนอื่นแอดมีเรื่องจะแจ้งนะครับ ตอนนี้ทางช่องขอทำคลิปสปอยหนังเป็นแบบพอดแคสต์ไปก่อนนะครับ เพราะว่าติดเหลืองไป 2 คลิปแล้ว ถ้าโดนไปอีกคลิปช่องถูกปิดแน่ๆ โดยคลิปที่มีวิดีโอประกอบจะกลับมาในวันที่ 18 ธันวาคม 2564 นะครับ สำหรับหนังเรื่องนี้มีชื่อว่า 007 No Time to Die พยัคฆ์ร้ายฝ่าเวลามรณะ เป็นหนังในปี 2021 สำหรับนักแสดงนำมีดังต่อไปนี้ เดเนียล เครก รับบท เจมส์ ลี เซด็อก รับบท เมเดลิน และ รามี่ มาเล็ก รับบท ซาฟิน สำหรับเนื้อเรื่องนะครับ เมเดลินในวัยเด็ก อาศัยอยู่กับแม่ของเธอ ขณะที่เมเดลินนั่งเล่นอยู่ แม่เธอเรียกหาและบอกให้ป้อนยาให้เธอ ตอนนั้นเอง เมเดลินเจอใครบางคนนอกบ้าน เธอจึงรีบวิ่งไปซ่อนตัว ขณะที่ซ่อนตัวนั้น ชายคนดังกล่าวคือ ซาฟิน เดินมาหาแม่ของเมเดลินและถามหาสามีของเธอ เขาบอกว่าสามีของคุณฆ่าครอบครัวเขาไปทั้งหมด แม่เมเดลินได้แต่ขอโทษ แต่ซาฟินก็ฆ่าแม่เมเดลินตายในที่สุด ซาฟินได้ยินเสียงอะไรบางอย่างจากชั้นบน เขาจึงขึ้นมาดู ขณะที่ซาฟินเผลอ เมเดลินยิงปืนใส่ซาฟินไปหลายนัด จนซาฟินล้มลงไป เมเดลินจึงย้ายศพออกมานอกบ้าน ทันใดนั้น ซาฟินฟื้นขึ้นมา เมเดลินรีบวิ่งหนีไปในทะเลสาบที่เป็นน้ำแข็ง ทันใดนั้น น้ำแข็งในทะเลสาบแตกออกมา เธอจึงตกลงไปในแม่น้ำและร้องขอความช่วยเหลือ ซาฟินที่เดินมาเห็นดังนั้น จึงยิงแผ่นน้ำแข็งและช่วยเธอออกมา ตัดภาพมาในปัจจุบัน เมเดลินกำลังเที่ยวอยู่กับเจมส์ เจมส์จึงพาเมเดลินมาเที่ยวนอกเมือง และเข้าพักที่โรงแรม ซึ่งคืนนั้น เมเดลินบอกว่า ถ้าเจมส์ลืมเรื่องราวในอดีตได้ทั้งหมด เธอจะบอกความลับของเธอทั้งหมด เจมส์จึงรับปาก เช้าวันต่อมา เจมส์เดินทางไปยังสุสาน ซึ่งเขาได้ไปเคารพหลุมศพของเวสเปอร์ลิน ขณะที่เขาดูหลุมศพอยู่นั้น เจมส์หยิบของชิ้นหนึ่งขึ้นมา ทันใดนั้น เขาฉุกคิดอะไรได้ ก็เกิดระเบิดขึ้นตรงหน้าเจมส์ เจมส์ถูกแรงระเบิดกระเด็นออกมา แต่เมื่อเขาฟื้นขึ้นมา รีบวิ่งไปหาเด็กที่เดินนำเขามาที่สุสาน แต่เด็กคนดังกล่าวกลับวิ่งหนีเจมส์ เจมส์รีบวิ่งตามไป ทันใดนั้น ตรงหน้าเขามีรถยนต์ขับมา ซึ่งคนในรถยิงมาที่เจมส์ เขาจึงรีบกระโดดลงสะพานเพื่อหนีการตามล่า เขาหนีไปเรื่อยๆ จนเขาได้ปะทะกับไซคลอปลูกน้องของซาฟิน เจมส์สามารถจัดการไซคลอปได้แล้วหนีไปได้ ซึ่งไซคลอปบอกว่าโบเฟตฝากมา แล้วอย่าไปยุ่งกับเมเดลิน เพราะเป็นคนของสเปกเตอร์ เจมส์รีบกลับมาหาเมเดลินและถามว่าทำไมพวกสเปกเตอร์ถึงรู้ว่าเขาอยู่ที่นี่ เขาสงสัยในตัวเมเดลินอย่างมาก เจมส์จึงขับรถนำเมเดลินหนีออกมา ขณะที่ขับรถหนีนั้น ไซคลอปและลูกน้องยังตามไล่ล่าทั้งสองมาเรื่อยๆ จนเจมส์จนมุม เขาจึงใช้ปืนกลในรถยิงลูกน้องไซคลอปตายทั้งหมด แล้วขับรถหนีออกมา แล้วมาส่งเมเดลินที่สถานีรถไฟ ก่อนลากัน เมเดลินถามเจมส์ว่าจะได้เจอกันอีกไหม เจมส์ตอบว่าเราจะไม่มีวันได้เจอกันอีก เมเดลินลูบไปที่ท้องของเธอ แล้วรถไฟก็ออก ทั้งสองจึงแยกออกจากกัน เวลาผ่านไป 5 ปี โอบูเชฟ นักวิจัยในองค์กรหนึ่ง ได้รับสายจากใครบางคน ปลายสายบอกให้โอบูเชฟทำตามที่คนที่กำลังบุกเข้ามาที่นี่บอกทั้งหมด แล้วเขาจะรอดตาย โอบูเชฟจึงคัดลอกข้อมูลทั้งหมดใส่ใน USB ทันที ทันใดนั้น ไซคลอปพร้อมด้วยลูกน้องบุกเข้ามา แล้วจับนักวิจัยทั้งหมด โอบูเชฟถูกไซคลอปสั่งให้ไปเอาอาวุธบางอย่าง โอบูเชฟจึงนำไปยังห้องเก็บอาวุธเฮราคลีส อาวุธชีวภาพที่สามารถทำลายล้างมนุษย์ได้ หลังจากนั้นไซคลอปจึงนำตัวโอบูเชฟหนีไปด้วย ทางด้านเอ็ม ผู้อำนวยการหน่วย MI6 ได้รับข้อมูลทั้งหมดของการปล้นโปรเจกต์เฮราคลีส เขาจึงสั่งให้เลขาไปตามตัวเจมมา ทางด้านเจมเขาใช้ชีวิตอย่างสงบในเกาะแห่งหนึ่ง วันนั้นเอง เจมได้ขับรถเข้ามาในเมืองและได้เจอกับเฟลิกซ์เพื่อนร่วมงานเก่าของเขา เฟลิกซ์ได้แนะนำให้รู้จักกับโลแกน คนจากกระทรวงต่างประเทศ ทั้งสามจึงไปนั่งคุยงานกันในบาร์แห่งหนึ่ง เฟลิกซ์บอกเจมว่าเขาอยากให้เจมไปตามจับตัวโอบูเชฟมา เพราะโอบูเชฟหนีไปพร้อมกับงานวิจัยสำคัญบางอย่าง แต่เจมไม่เอาด้วย เพราะเขาเกษียณจากการเป็นสายลับแล้ว เจมจึงออกมาขณะที่เขาจะขับรถกลับนั้น เขาพบว่ารถสตาร์ทไม่ติด มีผู้หญิงคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมา เธอถามว่าให้ไปส่งไหม เจมจึงให้เธอมาส่งที่บ้าน เมื่อทั้งสองถึงบ้านเจมแล้ว หญิงคนดังกล่าวเข้ามาในห้องเจมและแนะนำตัวว่า เธอชื่อโนมิ เป็นสายลับ 007 เธอบอกเจมว่าอย่ามายุ่งเรื่องของโอบูเชฟ และเธอก็ออกไป เช้าวันต่อมา เจมโทรหาเอ็มเพื่อสอบถามเรื่องที่มีงานวิจัยถูกขโมยไป แต่เอ็มบอกให้เจมอย่ามายุ่งเรื่องนี้ เจมสงสัยว่าทำไม CIA กับ MI6 ถึงไม่ร่วมมือกันทำงาน เจมจึงโทรหาเฟลิกซ์และบอกว่าเขาจะรับงานนี้ เฟลิกซ์จึงให้เจมไปเจอสายของเขาที่คิวบา เจมจึงเดินทางไปยังคิวบา เมื่อถึงคิวบาแล้ว เขาได้เจอโนมิเช่นกัน เจมได้แต่ทักทายแล้วเดินทางไปพบกับสายลับ ซึ่งสายลับที่เจมไปพบเธอชื่อว่าพาโลมา เธอเตรียมสูทให้เจมมาเปลี่ยน หลังจากเจมเปลี่ยนเสื้อเสร็จแล้ว พาโลมานำเจมมายังงานเลี้ยงของเหล่าสเปกเตอร์ ทั้งสองได้ออกตามหาโอบูเชฟ ซึ่งตอนนั้นโอบูเชฟได้นั่งอยู่กับไซคลอปและเขาได้ติดตั้งอาวุธเฮราคลีส แต่โอบูเชฟได้แอบสลับสารเคมีในนั้น ไซคลอปไม่รู้ ได้นำอาวุธเฮราคลีสไปติดตั้ง ทางด้านเจมส์และพาโลมา ทั้งสองเดินตามหาโอบูเชฟ จนเจอกับโอบูเชฟเดินลงมา ขณะที่เจมส์จะไปจับตัว เขาพบว่าโบเฟตพูดผ่านดวงตาอัจฉริยะว่า ยินดีต้อนรับเจมส์บอนด์กลับมาเจออริเก่าอีกครั้ง ทันใดนั้นมีของเหลวพุ่งออกมาจากหัวดับเพลิงทำให้สมาชิกสเปกเตอร์ทุกคนภายในงานเกิดอาการประหลาด มีเลือดไหลออกทางทุกรูทวาร แล้วก็ตายไปทั้งหมด เจมส์ตกใจกับภาพตรงหน้ามาก เขาจึงรีบไปจับตัวโอบูเชฟ แต่โนมิเข้ามาขัดจังหวะ และลักพาตัวโอบูเชฟไป เจมส์และพาโลมาช่วยกันต่อสู้กับพวกสเปกเตอร์ที่ยังรอด และชิงตัวโอบูเชฟจากโนมิมาได้สำเร็จ ทั้งสองจึงนำตัวโอบูเชฟหนีออกมา แต่พาโลมามีหน้าที่ส่งเจมส์แค่นี้ เธอจึงแยกกับเจมส์ เจมส์นำตัวโอบูเชฟขึ้นเครื่องบินที่จอดอยู่ แล้วหนีไป เจมส์นำโอบูเชฟมายังแท่นเจาะน้ำมันกลางทะเล และมาเจอกับเฟลิกซ์และโนแลน เจมส์ได้เค้นถามโอบูเชฟว่าทำไมเขาถึงไม่ถูกฆ่า ทำไมถึงเป็นพวกสเปกเตอร์ที่ถูกฆ่า โนแลนบอกว่าเจมส์ถามมากเกินไปแล้ว โอบูเชฟบอกว่า มีคนอยากได้อาวุธนี้ และมองไปที่โนแลน โนแลนจึงยิงไปที่เฟลิกซ์จนเขาตกลงไปยังชั้นล่าง เจมส์เข้าต่อสู้กับโนแลน ทั้งสองต่อสู้ไปมา จนโนแลนผลักเจมส์ตกลงมาชั้นล่างเช่นกัน โนแลนรีบล็อกประตู และนำตัวโอบูเชฟหนีออกมา ทันใดนั้น ระเบิดที่โนแลนวางไว้เกิดระเบิดขึ้น ทางด้านเจมส์และเฟลิกซ์ เจมส์เห็นสภาพแผลของเฟลิกซ์แล้ว บอกให้กดปากแผลไว้ แต่เมื่อเกิดการระเบิดขึ้น เฟลิกซ์รับแรงระเบิดไปเต็มๆ ทำให้เขาสิ้นใจตายไป เจมส์จึงหนีออกมา เจมส์เดินทางมาพบกับเอ็ม ซึ่งโนมิที่อยู่ในสำนักงานจะตามเข้ามาด้วย แต่เอ็มให้เจมส์เข้าพบได้คนเดียว เจมส์บอกเอ็มว่าทำไมเอ็มถึงคิดจะประดิษฐ์อาวุธที่อันตรายอย่างนี้ขึ้นมา เอ็มตอบกลับไปว่า ตอนแรกเขาไม่คิดว่าโปรเจกต์นี้จะใช้ในการฆ่าคนได้ และเจมส์ไม่มีสิทธิ์ต่อว่าเขา เจมส์จึงโมโหและบอกว่าเฟลิกซ์ตายแล้ว เอ็มกล่าวเสียใจด้วย มีอะไรให้เขาช่วยได้บ้างไหม เจมส์ขอร้องให้เขาเข้าพบกับโบเฟตแต่เอ็มปฏิเสธ เจมส์จึงออกมา เมื่อโนมิเข้ามาพบเอ็ม เอ็มสั่งให้โนมิไปตรวจสอบโบเฟตในเรือนจำให้ทุกซอกทุกมุม โนมิจึงไปทำงานนี้ ก่อนที่เจมส์จะออกจากสำนักงาน มันนี่เพนนีเลขาของเอ็มเรียกเจมส์เข้ามา และจะพาเขาไปยังที่หนึ่ง มันนี่เพนนีนำเจมส์มาพบกับคิว แฮกเกอร์ที่ทำงานร่วมกับเอ็ม เจมส์ขอให้คิวช่วยเปิดดูข้อมูลใน USB ให้เขาหน่อย ซึ่งเจมส์ได้มาตอนที่ไปจับตัวโอบูเชฟ เมื่อคิวเปิดดูข้อมูลทั้งหมด เพราะว่าเป็นข้อมูล DNA ของทุกคนในกลุ่มสเปกเตอร์ เจมส์จึงบอกให้คิวเปิดดูข้อมูลที่ล็อกรหัสไว้ เมื่อเปิดดูข้อมูล พบว่าเป็น DNA ของคนทั้งโลก เจมส์จึงหาทางทำอะไรสักอย่าง เพื่อหยุดยั้งเรื่องนี้ ทางด้านเมเดลิน เธอมาทำงานตามปกติ ซึ่งวันนี้เธอพบกับคนไข้คนหนึ่งท่าทางแปลกๆ เมื่อคุยกันไปสักพัก คนไข้จึงให้เมเดลินเปิดดูกล่องที่เขานำมา เพราะว่าเป็นหน้ากากที่เธอเคยยิงคนที่ฆ่าแม่เธอ เธอจึงรู้ทันทีว่า ชายที่นั่งตรงหน้าคือซาฟิน ซาฟินขอให้เธอทำงานบางอย่างให้เขา ถ้าไม่ทำตาม เขาจะฆ่าคนที่เธอรัก เมเดลินจึงยอมทำตาม เจมไปพบกับเอ็มข้างนอก ระหว่างที่คุยกันอยู่ แทนเนอร์ ผู้ช่วยของเอ็มมาตามทั้งสองไปดูข้อมูลอะไรบางอย่าง เอ็มและเจมกลับมาที่ออฟฟิศ ซึ่งมีคิวและโนมิอยู่ในห้องแล้ว คิวเปิดให้ดูข้อมูลที่เขาได้รับมา โปรเจกต์เฮราคลีสคือการใช้นาโนเทคโนโลยี แทรกซึมเข้าไปในเลือด และทำลาย DNA ที่ได้เข้ารหัสไว้ ดังจะเห็นได้จากงานเลี้ยงของกลุ่มสเปกเตอร์ ที่มีแค่เหล่าสเปกเตอร์เท่านั้นที่ตาย เพราะผู้ใช้งานระบุ DNA ให้ใช้เฉพาะกลุ่มเท่านั้น เอ็มจึงสั่งให้โนมิไปตามหาตัวอูเชฟมาให้ได้ ส่วนที่เหลือให้ไปพบโบเฟต เมื่อออกจากห้อง เจมบอกโนมิว่าให้ตามหาคนที่ชื่อโนแลน เคยทำงานในกระทรวงต่างประเทศ ก็จะหาตัวโอบูเชฟเจอ วันต่อมา เจมส์ เอ็ม โนมิ และแทนเนอร์ เดินทางมายังเรือนจำที่ขังโบเฟตไว้ ซึ่งการเข้าพบครั้งนี้ต้องให้นักจิตวิทยาอย่างเมเดลินเข้าพบด้วย แต่ก่อนเจอทั้งหมด เมเดลินใช้น้ำหอมที่ได้มาจากซาฟินฉีดที่ข้อมือ และมาเจอกับพวกเจมส์ เจมส์และเมเดลินจึงเข้าไปพบโบเฟต แต่เมเดลินรู้สึกกลัวมาก เธอคิดจะออกจากห้อง เจมส์จึงจับข้อมือเธอไว้ และถามว่าจะไปไหน เธอตอบว่าเธออยากกลับบ้านแล้ว เขาจึงให้เมเดลินออกไป เมื่อเจมส์ได้เจอกับโบเฟต โบเฟตพูดกวนเจมส์ เจมส์จึงถามดีๆว่าใครอยู่เบื้องหลังทั้งหมด แต่โบเฟตพูดเรื่องราวไปสะกิดต่อมเจมส์ ระหว่างนั้นโนมิรับสายจากคิวให้มาพบเขา เพราะเจอตัวโนแลนแล้ว เธอจึงออกไปก่อน เจมส์ที่โมโหเรื่องที่โบเฟตพูด เขาเข้าไปบีบคอ จนโบเฟตหายใจไม่ออก แต่เทนเนอร์เข้ามาห้ามไว้ก่อน ขณะที่ทั้งสองจะออกจากห้อง พวกเขาพบว่าโบเฟตตายแล้ว เจมส์จึงไปพบคิวและโนมิ ซึ่งคิวพบว่าที่มือเจมส์มี DNA ที่ใช้ฆ่าโบเฟต ซึ่งเจมส์นึกขึ้นได้ว่าเขาจับข้อมือเมเดลิน โนมิจึงถามว่า รู้ไหมว่าเมเดลินอยู่ที่ไหน เจมส์ตอบว่าไม่รู้ แล้วเขาก็ออกมา เจมส์เดินทางมาพบกับเมเดลินขณะที่ทั้งสองจูบกัน เด็กหญิงคนหนึ่งเข้ามาขัดจังหวะ เมเดลินจึงแนะนำว่าเด็กหญิงคนนี้ชื่อมาทิว เธอจึงส่งลูกเข้านอน และบอกเจมส์ว่านี่ไม่ใช่ลูกคนหรอก หลังจากนั้นเมเดลินนำเจมส์มายังห้องลับ ซึ่งเธอให้เจมส์ดูข้อมูลที่พ่อเธอหาไว้ เป็นข้อมูลของกลุ่ม Specter และพ่อเธอได้รับคำสั่งให้ฆ่าครอบครัวหนึ่ง แต่เหลือเด็กชายรอดไปได้ จนเด็กชายคนดังกล่าวเติบโตขึ้นมา และมาฆ่าแม่ของเธอ ซึ่งเด็กชายคนดังกล่าวชื่อว่าซาฟิน ครอบครัวซาฟินมีเกาะแห่งหนึ่ง ซึ่งพบว่าเป็นโรงงานเก่า เจมส์จึงรีบโทรหาคิว และบอกให้หาพิกัดเกาะดังกล่าว รวมไปถึงหาตัวซาฟินให้ด้วย เช้าวันต่อมา เจมส์ตื่นมาเพราะมาทิวมาปลุกเขา เจมส์จึงทำอาหารเช้าให้มาทิวทาน ช่วงสายของวันนั้น เอ็มได้รับสายจากเจมส์ เจมส์ถามว่าตามล่าตัวโนแลนไปถึงไหนแล้ว เอ็มจึงส่งพิกัดที่ตามล่าตัวโนแลนให้กับเจมส์ เมื่อเจมส์ดูพิกัดกลับพบว่าเป็นที่ที่พวกเขาอยู่ตอนนี้ เจมส์บอกให้เมเดลินและมาทิวเก็บของ ทั้งสามจึงรีบขับรถหนีออกมา ระหว่างที่ขับรถอยู่นั้น มีกลุ่มชายฉกรรจ์ขับรถตามพวกเจมส์ เจมส์ขับรถเข้าไปในป่า แล้วให้เมเดลินและมาทิวแอบในบ้านร้างหลังหนึ่ง เจมส์ออกไปฆ่าพวกโนแลนทั้งหมด จนเขาเจอกับโนแลน โนแลนโมโหตัวเองที่จัดการเจมส์ไม่ได้ เจมส์จึงฆ่าโนแลนตายในที่สุด ทันใดนั้น เขาได้ยินเสียงปืนดังขึ้น เมื่อไปที่บ้านร้าง เขากลับพบว่าเมเดลินและมาทิวหายไปแล้ว ซึ่งซาฟินเป็นคนจับพวกเธอไป เมเดลินและมาทิวถูกนำตัวมายังเกาะของซาฟิน ระหว่างที่ซาฟินให้ดูสวนดอกไม้พิษอยู่ เขาจับเมเดลินและลูกสาวแยกออกจากกัน ทางด้านเจมส์ เขาไปพบกับโนมิและคิว ทั้งสามขึ้นเครื่องบินของกองทัพ เพื่อทำภารกิจบุกเข้าไปยังเกาะซาฟิน ซึ่งมีเจมส์และโนมิลงไปปฏิบัติการ ส่วนคิวจะเป็นคนจ่ายข้อมูลให้ เจมส์และโนมิใช้เครื่องบินบินลงไปยังเกาะ ซึ่งไม่ถูกเรดาร์ตรวจพบ เพราะทั้งสองดำลงไปโผล่ที่เกาะ เจมส์และโนมิเข้าไปสำรวจโรงงานดังกล่าว เพราะว่าเป็นโรงงานผลิตยาพิษ ทั้งสองเข้าไปยังห้องแลบและจับนักวิจัยไว้ได้ทั้งหมด ขณะที่ติดระเบิดอยู่นั้น ซาฟินเรียกให้เจมส์ไปพบเขาคนเดียว เจมส์จึงฝากให้โนมิจัดการต่อ ทางด้านเมเดลินที่ถูกจับขังไว้ เธอฉวยโอกาสที่ไซคลอปเสิร์ฟน้ำให้เธอ ราดน้ำใส่ แล้วหนีออกมาได้ ทางด้านเจมส์เขาเข้าไปพบกับซาฟินที่นั่งรออยู่ ซึ่งซาฟินนั่งอยู่กับมาทิว เขาบอกเจมส์ว่าเด็กหญิงคนนี้คือลูกสาวของเจมส์ เจมส์จึงทำทุกทางเพื่อให้ซาฟินไว้ชีวิตลูกสาวเขา ขณะที่เจมส์ก้มลงเพื่อขอโทษซาฟิน ทันใดนั้น เจมส์หยิบปืนที่ซ่อนไว้ขึ้นมา ยิงไปที่ลูกน้องซาฟิน แต่ซาฟินก็หนีไปพร้อมกับมาทิวโดยใช้ลิฟต์ทันที เมเดลินวิ่งมายังห้องดังกล่าวและพบเจมส์ ทั้งสองจึงออกตามหามาทิวต่อไป ทางด้านซาฟิน เขาได้รับรายงานจากลูกน้องว่ามีลูกค้ามาพบ ซาฟินที่อุ้มมาทิวอยู่ ถูกเธอกัดแขนเข้า เขาจึงวางมาทิวลง และปล่อยตัวมาทิวไป ทางด้านเจมส์และเมเดลิน ทั้งสองฆ่าเหล่าลูกน้องของซาฟินไปเรื่อยๆ อยู่ดีๆ มาทิวที่แอบอยู่ใต้โต๊ะเรียกทั้งสอง เจมส์และเมเดลินดีใจอย่างมากที่ได้เจอลูกสาวอีกครั้ง ทั้งสามบุกไปเรื่อยๆ จนได้เจอกับโนมิ โนมิฆ่าโอบูเชไปเรียบร้อยแล้ว ทั้งสี่จึงมายังเรือกู้ภัย ซึ่งเจมส์บอกให้ทั้งสามไปก่อน เขาต้องทำลายโรงงานนี้ก่อน ทั้งสามจึงออกเรือ เจมส์ที่กลับเข้ามาในโรงงาน เขาถามคิวว่าห้องควบคุมโรงงานอยู่ที่ไหน คิวจึงบอกเส้นทาง จนเจมส์เจอกับห้องควบคุม เขาได้ทำการเปิดทุกประตู และสั่งให้คิวสั่งให้กองทัพเรือ ยิง missile ใส่โรงงานนี้ คิวขอความอนุมัติจากเอ็ม เอ็มสั่งให้นายพลเรือ ยิง missile ใส่โรงงานดังกล่าว ซึ่งต้องใช้เวลา 11 นาที กว่าจะปะทะเป้าหมาย เจมส์รีบหนีออกมา แต่อยู่ดีๆ ประตูโรงงานปิดอีกครั้ง เจมส์จึงรู้ว่าเป็นฝีมือซาฟิน เจมส์จึงไปยังสวนดอกไม้พิษ และได้เจอกับซาฟิน ทั้งสองจึงเกิดการต่อสู้กัน ซาฟินยิงใส่เจมส์หลายนัด แต่เจมส์ฮึดสู้จนสามารถฆ่าซาฟินได้สำเร็จ แต่ก่อนตาย ซาฟินได้สาดสาร DNA ใส่เจมส์ ถ้าเจมส์เข้าใกล้เมเดลินหรือมาทิว ทั้งสองจะตายทันที เหมือนกับโบเฟต เจมส์จึงรีบกลับไปยังห้องควบคุม และเปิดประตูโรงงานทั้งหมด หลังจากนั้นเขารู้ว่าถ้าหนีออกไปได้ก็อยู่กับเมเดลินและลูกสาวตัวเองไม่ได้ เขาจึงขอให้คิวต่อสายเมเดลินให้ เมื่อเมเดลินรับสายเจมส์แล้ว เจมส์ได้กล่าวบอกลาและบอกให้เลี้ยงดูมาทิวให้ดี ทันใดนั้น missile ทั้งหมดปะทะเป้าหมาย โรงงานระเบิดแหลกละเอียด หลังการจากไปของเจมส์ พวกเอ็มได้รำลึกถึงการจากไปของเจมส์บอนด์ ส่วนเมเดลิน เธอขับรถมากับมาทิว และได้เล่าเรื่องราวของชายที่ชื่อว่าเจมส์บอนด์ จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้สำหรับความรู้สึกหลังรับชม เป็นการจบหน้าที่ในฐานะเจมส์บอนด์ของแดเนียล เครกได้ดีมากครับ ฉากแอคชั่นทำได้สนุกเร้าใจมากครับ การดำเนินเรื่องทำได้ดีมากครับ หนังเกือบ 3 ชั่วโมง แต่ดูได้เพลินๆไม่เบื่อเลย ใครแฟนหนังเจมส์บอนด์ต้องชมภาคนี้นะครับ ส่วนใครไม่เคยดูเรื่องเจมส์บอนด์ก็ดูได้ครับ สนุกมากๆ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์และกด Subscribe ทาง YouTube และทาง Facebook สามารถกดไลค์คลิปและกดไลค์เพจ GodMovie Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ